ไอ้ข่าวว่าพบลิเธียมนี่ มีอะไรครับ ฉันอยากจะได้มันนะนายจะขายให้เท่าไหร่ ไม่เกินห้าล้านดอลลาร์หรอกครับ ฮ่าฮ่าสบายสบายขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
ด้วยขอด้วย
ด้วยขอด้วย เย็นก่อนสาวๆ ฉันบินมาไทยก่อนนะยะ
รู้ข่าวดีก่อนเธอมันต้องเป็นของฉัน
หน่อยอีนี่
ดาลี่อิสระเล
เฮ้ยเฮ้ยพอแบ่งครึ่งกันก็ได้
ไม่อีเบลเจียม
ลีมาคุยกับฉันก่อนถ้าไม่คุยเอาประทาฉันไปกินซะ
อ่ะสิอีดอก
มองได้
ฉันซื้อเอง แทนแม่นางสองคนนั้นนะ
ได้สิ
ฮะแมวพงซื้อป่านหน้าฉันทำไมอีสารเลว
ก็เพราะพวกเธอมัวทะเลาะกันนี่ ติดละครไทยไปมากหรือเปล่า
หน่อยอีสารแน่
นี่
พอพอ
ทำไมอีนี่
ทำไมอีนี่
ไงไทยฉันมา มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรหรอกนายมาซื้อเลย
ฉันขอเหมาหมดนะนะ
ได้สิ
ฮะ
ฮะ
แต่คิดจะทำร้ายไทยไม่ได้นะ
อย่านะ
ไทยฉันมา เนเธอร์แลนด์ อิตาลี
ไม่ได้ทำอะไรไทยนะ
จะไม่ได้ทำอะไรไทยนะ
ไม่เชื่อ